ใครที่ชอบตัดแต่งกิ่งไม้งานสวนงานเกษตรบอกเลยว่าตัวนี้โคตรเด็ดกับกรรไกรตัดกิ่งไร้สายของ DELTON รุ่น MKT-30P อย่างแรกเลยมอเตอร์ brushless และแปรงถ่านกำลังสูงตัดไวแรงไม่มีสะดุด กิ่งใหญ่แค่ไหนก็ไม่หวั่นดูครับกิ่งไม้หนาๆก็ยังตัดได้แบบฉลุย ใบมีดทำจากเหล็ก SK5 อย่างดี คมแข็งแรงใช้งานได้ทนทาน มาพร้อมระบบ Trigger Safe Mode กดไกค้างจะมีเสียงเตือนแล้วกด 2 ครั้งจะเป็นระบบพร้อมตัด ปลอดภัยไม่พลาดแน่นอน และที่เด็ดปากตัดสามารถปรับได้3ระบบทั้ง 40 30 และ 25 มิลเหมาะกับงานกิ่งไม้ทุกขนาดเลือกได้ตามงานที่ต้องการ ใช้งานได้สารพัดตัดแต่งพุ่มไม้ ไม้ผลเถาวัลย์ดอกไม้ งานสวนงานเกษตรครบจบ และมาพร้อมแบตเตอรี่ที่ทน ชาร์จเต็ม 1 ครั้งสามารถตัดได้ถึง 1,500 ครั้งถึง 3,000 ครั้งเลยทีเดียว ช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่ 2 ด้าน กัน overheat ใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนาน น้ำหนักก็เบาจับถนัดมือไม่เมื่อย แถมมาพร้อมกล่องแข็งแรงกันกระแทกจัดเก็บง่ายอย่างดีพกพาสะดวก บอกเลยครับว่าใครทำสวนต้องมีตัวนี้ติดเลยกับกรรไกรตัดกิ่งไร้สายของ DELTON รุ่น MKT-30P ตัวเดียวจบ